โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม PickUp กันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ลงคลิปแรกไปนะครับก็มีคนขอมาค่อนข้างเยอะนะพี่อั๋นทำต่อหน่อยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้มันมีอะไรให้เล่นเยอะหรือเปล่านะครับเกมบอกว่ามีงานให้ทำด้วยนะตรงอะไรนะตรงอ่าที่เขียนว่า warehouse ใช่ไหม เออเดี๋ยวผมก็จะลองไปดูนะดูซิว่ามันจะมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับ เห็นว่ามันมีงานให้ทำแต่ไม่รู้ว่าเป็นงานอะไร <laughs> เออเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะอ่ะก็จัดกันไปตามคำขอนะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมอ่ะตอนนี้เราก็กินนงกินน้ำกินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมีตังอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทถ้าเกมนี้มีงานทำก็แสดงว่าต้องมีเงินแบบซื้อของแต่งใช่ไหมเห็นมีคนบอกว่าพี่อั๋นไม่มีของแต่งด้วยเอออย่างนี้ก็เฟี้ยวฟ้าวเลยทีครับ อ่าเดี๋ยวเราขึ้นรถไปเลยดีกว่าไปดูซิว่า มีงานอะไรให้เราทำบ้างนะครับ อันนี้ก็ผมเอาใส่รถไปด้วยได้ไหม นั่งลงแล้วก็ วาง เฮ้ยมันไม่บั๊กใช่ไหม มันจะบั๊กเปล่าวะ ผมผมจะวางดีๆอ่าวางดีๆ แล้วก็ปิดปิดประตูก่อน โอเค จากนั้นก็เข้าโหมดขับขี่นะครับ ทำการสตาร์ท บิดกุญแจสตาร์ท โอเคติดแล้วไปครับผม อ้าวลืมเข้าเกียร์ ไปครับ อ้าว ดึงเบรกมืออยู่ลืมลืมลืม อ่ะเข้าเข้าเกียร์ว่างก่อนเข้าเกียร์ว่างก่อน อ่ะสตาร์ท โอเค มาพร้อม ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะไปลองทำงานดูนะวันนี้ ดูซิว่างานเขาที่เขาให้ทำเนี่ยมันเป็นงานยังไงนะแล้วก็ มันจะได้เงินเยอะไหมนะอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมออกจากตรงนี้ให้ได้ก่อน ขับไปให้มันเจอแยกก่อนนะครับผม เกมนี้ก็ถือว่าขับรถสนุกดีนะรถขับง่ายดีนะ แล้วก็อย่างซิ่งด้วยนะครับ เลี้ยวฟ้าวอยู่ ใส่เกียร์สาม ไปอย่างซิ่งครับผม แต่เหมือนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะ ถ้ามีของแต่งนี่มันน่าจะมีแบบในตรงในตัดปะ <laughs> ยิงในตัดแหกโค้งอะไรแบบนี้นะ น่าจะมันดีว่ะทุกคน ไปครับผมแล้วก็ขับรถยิงยาวไป เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนว่ามันจะไปทางไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เดี๋ยวไปถึงแยกก่อนนะตรงนี้ตอนนี้ยังไม่ถึงแยกนะครับ ไปถึงแยกก่อนค่อยจอดดูแผนที่อีกทีหนึ่ง เราเพิ่งเล่นนะครับเรายังไม่รู้ทางนะว่าตรงไหนไปยังไงนะ ใส่เกียร์ว่างก่อนเลย เบรก อ่ะเดี๋ยวดูแผนที่ก่อน แผนที่เขาบอกว่าให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้ายอีกทีหนึ่ง ไป ยาวไป เลี้ยวซ้ายสองรอบ เลี้ยวเอ้ยเลี้ยวซ้ายสามรอบนะครับ ไปครับ ผมก็ยังเล่นในโปรแกรมในคอมพิวเตอร์เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมไม่มีโทรศัพท์ Android <laughs> เออ ก็อาจจะเห็นเมาส์แบบนี้นะครับ อาจจะเล่นแบบว่าไม่ได้ smooth เหมือนกดโทรศัพท์นะทุกคน เออ อันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ น้ำมันเรายังมีอยู่ครึ่งถังนะ โอเคอยู่ น่าจะยังไม่ต้องเติมนะครับ ใส่เกียร์สาม ไป ยิงยาวไป รถไม่ค่อยแรงเลยว่ะ ออกแนวอืดๆยังไงไม่รู้ นี่ก็วิ่งได้แค่สี่สิบนะครับผม เต็มที่แล้ว สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมไม่รู้ว่าหน่วยมันเป็นกิโลเมตรหรือว่าเป็นไมล์อะ แต่มันไม่มีบอกเนาะ ก็คิดซะว่ามันเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วกัน แต่ถ้าเป็นไมล์ต่อชั่วโมงมันก็จะถือว่าเร็วอยู่นะ ก็วิ่งประมาณเกือบเกือบร้อยกว่านะครับ ไปฮะยิงยาวไป ข้ามสะพานมาแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา เดี๋ยวไปครับ เจอสามแยกเลี้ยวซ้ายนะ แล้วก็เจอเจออีกทีนึงก็เลี้ยวขวา ไปรับงานไปรับงาน ผมยังไม่รู้เลยว่างานที่เขาให้ทำจะเป็นงานอะไร ผมว่าน่าจะเป็นการส่งของนะ เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมเกี่ยวกับรถใช่ไหม เพราะฉะนั้นงานที่ทำเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็นงานส่งของนะ ไปครับผมยิงยาวไป วิ่งได้ห้าสิบแล้ว ผมไม่กล้าใส่เกียร์สี่ว่ะ เพราะว่าดูแล้วมันอืดๆไงไม่รู้อะเหนื่อยไหม อืดเลย <laughs> ใส่เกียร์สามแหละ เออใส่เกียร์สามดูแรงกว่านะ ไปครับผม น่าจะมาถึงแล้วตรงนี้ เลี้ยวไปเลี้ยวไป เกมนี้ขับรถสนุกอยู่ ดีอยู่นะ เกมฟรี เกมฟรีทำได้ขนาดนี้ผมว่าสุดยอดเลยนะ อ่ะไปครับผม ดูซิว่าเขามีงานอะไรให้เราทำนะฮะ โอเค เฮ้ยเขาปิดอ่ะ อ๋ออ๋อเปิดแล้ว เปิดแล้ว เอาละ เดี๋ยวเราเลี้ยว จอดดีๆ อ้าว <laughs> กำลังจะบอกว่าจอดดีๆ เอ้า เครื่องดับเฉย อ่ะ จอด จอดตรงนี้แล้วกัน ผม ผม ผมยังไม่ดับเครื่องนะ อ่ะ ออกจากรถไป ไหนดูซิมีงานอะไรให้ทำบ้าง ต้องไปที่ไหนยังไง อ๋อ นี่แหละโกดัง มีกล่องด้วย กล่องหยิบได้ไหม ไม่ได้ คือเขาให้ทำอะไรยังไง เราต้องเข้าไปในนี้ป่ะ เอ้า เปิดประตูเข้าไปไม่ได้อะ ทำไงอะ อ๋อ มีโทรศัพท์ อ่า คุณสามารถรับงาน Delivery ก็คือส่งของนะครับผม ไป อ่า ประมาณนี้ work ให้เลือก ให้เลือกที่ที่จะไปส่งของนะครับผม อันนี้ อันนี้เป็น delivery level หนึ่ง อ่ะลองเลือก shop ดูดิ เขาบอกว่าอะไรเนี่ย ให้ส่งน้ำนะครับผม จำนวนสอง สองถัง เอ่อ ค่าส่งแปดเหรอ แล้วเราจะได้ห้าสิบป่ะ profit นี่น่าจะได้ จะได้ห้าสิบบาท อ่ะ take order เลย โอ้ส่งของ ส่งน้ำ อ๋อ นี่ไง โอเคครับ งานแรกของเราคือส่งน้ำนี่ครับผม เฟี้ยวฟ้าวแล้วครับงานนี้ อ่ะ drop อ่า ได้เงินห้าสิบบาทอ่ะ คือ คือเราต้องเสียค่า เหมือน เหมือน เหมือนค่า ค่าสมัครงานน่ะ แปด แปดบาทนะครับ แล้วเราจะได้ห้าสิบบาท คุ้มไหมเนี่ย <laughs> ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ได้แค่แปดสิบบาทเอง จะพอค่าน้ำมันผมป่ะเนี่ย อ่ะ กด drive นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูแผนที่ดิ เราต้องไปที่อะไรนะ ไปที่ช็อปนะครับผม ก็ออกจากนี่เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปนะครับ ไป ไปครับผม ส่งน้ำ ส่งน้ำ วัยรุ่น วัยรุ่นขายน้ำ วัยรุ่นส่งน้ำ แหม <laughs> เออ ยังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่นะ เออ ก็เลยได้ส่งแค่นี้นะครับผม ผมว่าถ้าเลเวลสูงๆอาจจะได้ส่งเยอะกว่านี้นะ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะได้ตังค์เยอะกว่านี้ ตอนนี้มันยังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่ไง เออ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราทำงานไปเรื่อยๆเนาะ เก็บตังค์ เก็บตังค์ไว้แต่งรถนะครับผม เห็นบอกว่ามีของต้องของแต่งด้วยใช่ไหม ผมยังไม่ได้ไปเฟี้ยวฟ้าวเลย แต่คราว คราวก่อนเนี่ย ที่ผมเล่นครั้งแรกเนี่ย ผมตัดออกนะครับ ก็คือผมขี่เวสป้าออกมาแล้วก็มาดูสถานที่ต่างๆแล้ว มันผมเห็นแล้วว่ามันมีที่ขายรถนะครับผม ก็ไม่ใช่ที่ขายรถดิ ที่ขายของแต่งใช่ไหม เออ นั่นแหละ ผมมาอันนี้แล้ว ผมมา survey ดูแล้ว เห็นมีของแต่งอยู่หลายชิ้นอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราเก็บตังค์ไปแต่งรถกัน อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องเลี้ยว เลี้ยว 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 เลี้ยวขวา <laughs> ทำไม ทำไมติดอ่างล่ะพี่อั๋น พี่อั๋นติดอ่างได้ไงเนี่ย ไปครับ เลี้ยวขวาผ่านตลอด <laughs> นึกถึง จี ที เอ เลย เลี้ยวขวาผ่านตลอดเนี่ย ไปครับ ใส่เกียร์สอง เลี้ยวไป เลี้ยวไป ขึ้นเนิน ขึ้นเนิน ตรงนี้ขึ้นเนิน รถอืดนิดนึง อืดนิดนึง ปึ๊บ ขึ้นเนินแล้ว โอ้โห รถไม่แรงเลย ผมว่าอย่างแรกที่จะต้องซื้อนี่ผมว่าอัพเครื่องก่อนดีกว่าเนาะ เออ อัพคงอัพเครื่องก่อน ให้มัน ให้มันแรงนะครับ ยาวไป ยาวไป นี่เวส เวสป้าผมมาจอดอยู่ตรงนี้นี่ เห็นไหม ผมมาทัวร์แล้วรอบหนึ่งนะครับ โอเค ออก ส่งน้ำ ไปครับ อ่ะ เปิดประตู อ๋อ นี่ไงส่งน้ำตรงนี้นะครับผม เยี่ยมยอด นี่ครับงานของเรา เรามีตังค์อยู่ร้อยสิบสองบาท เย้ complete ครับผม ได้มาห้าสิบบาท คุ้มไหมเนี่ย <laughs> ซื้อน้ำกินก่อนได้ไหม ตอนนี้ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ ยัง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 ไม่ต้องกิน ไปทำไปรับงานต่อดีกว่า งานแรกของเราเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่งน้ำ วัยรุ่นส่งน้ำนะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ น้ำมันเหลือครึ่งถังอยู่ ยังยังยังได้อยู่ ยังได้อยู่ อ่า โอเคครับผม เออ ก็ดูสนุกดีนะเกมนี้ อารมณ์คล้ายๆ My Summer Car เลย ทำงานหาเงินไปแต่งรถนะครับ ไม่ใช่แต่งรถดิ เรียกว่าซ่อมรถดีกว่า นะครับ ไปใส่เกียร์สามครับผม ยาวไป ยาวไป อยากให้รถมันแรงกว่านี้ เดี๋ยวพอมีตังค์แล้วผมแต่งพวกคาบู มันน่ามันน่าจะมีคาบูขายแล้ว เอ้ยรัดเลยใช่ปะ รัดเลยรัดเลย เออเพื่อความรวดเร็ว เออ มันต้องอย่างนี้สิ เราเริ่มชำนาญ เราเราเริ่มชำนาญทางแล้ว <laughs> เออ เราเราเราเริ่ม เราเริ่มคุ้นทางแล้วทุกคน อ่ะ ตอนนี้ก็วิ่งวิ่งไปรับงานต่อนะครับ ไปดูซิว่างานต่อไปเขาจะให้เราทำอะไรนะ ตอนนี้ต้องเป็นเลเวลหนึ่งอยู่นะ ได้ตังค์น้อย ได้ตังค์นิดเดียว แต่เลเวลต่อไปผมคิดว่าน่าจะได้เยอะอยู่ ไปเฮ้ยผมว่าเกียร์สามมันเร็วกว่าเกียร์สี่ว่ะ เกียร์สี่มันอืดอะ ผมเลยคิดว่าเกียร์สามดีกว่านะครับผม เนี่ยเกียร์สามวิ่งเกือบหกสิบอะ เกียร์สี่มันอืดอยู่เลยอะ ไปครับนี่ ทางตรงคือทางที่เร็วที่สุด ไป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 รับงานต่อไปรับงานต่อ โอเคครับผม เนี่ยอืดเยอะ <laughs> เวลารถเราขึ้นเนินได้แบบอืดมากอะทุกคน เหมือนต้องแต่งเครื่องก่อนแล้วว่ะ มีตังค์เดี๋ยวแต่งเครื่องก่อน โอเคเบรก อ่าเบรกเสร็จปุ๊บก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ติดไหมเนี่ย ติดไหมไม่ติด โอเคถอยหลังถอยหลัง เบรก เดินหน้าไว้รออ้าว เครื่องดับ <laughs> โอ้ย โอเคสตาร์ทรถไว้สตาร์ทรถไว้ สตาร์ทรถไว้ สตาร์ทรถไว้ อ่า สตาร์ทรถไว้อย่างนี้แหละ เมื่อกี้เราเลือก shop ไปแล้วเนาะ ต่อไปนี่เดี๋ยวเราเลือกเป็นอะไรดี อ่า เราเลือกเป็น gas station แล้วกัน เผื่อเราไปเติมน้ำมันด้วย อ้าว เขาบอกว่าเลเวลไม่พอว่ะ Paint work อะไม่พอ เลเวลเดลิเวอรี่ยังไม่พอนะครับ เลยส่งไม่ได้ อ้าว งั้นก็ส่งไปที่ shop ก็ได้ คราวนี้เขาบอกว่า หนึ่งแกลลอนนะครับ จะได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบาท ได้ตังค์ยี่สิบห้าบาท ลงทุนสี่บาท ได้ตังค์ยี่สิบห้าบาท โอ้โห อะไรเนี่ย ให้ส่งหนึ่งแกลลอน เอ้ย มันคุ้มไหมเนี่ย ส่งไปส่งมาแกลลอนเดียวเองอะ โอ้ แบบนี้ แบบนี้ไม่ไหวเลยอะ <laughs> ส่งแค่แกลลอนเดียวเองทุกคน สรุปให้เราขับรถไปขับรถมา เออ อ่ะ เป็นงั้นไปนะครับ ไป อ่ะ เดี๋ยวผมจะส่งให้เลเวลมันขึ้นก่อน จะได้ทำงานอย่างอื่นต่อนะครับ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวพอเลเวลมัน up อ่ะ มันก็น่าจะอันนี้อยู่ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว ถัง ถัง ถังน้ำ ถังน้ำร่วงไปแล้วมั้ง เดี๋ยวก่อน ถัง <laughs> ผมนึกว่าทางลัดมันจะเป็นทางที่ดี <laughs> มัน มันเป็นเนินลงมาอย่างนี้ว่ะ เดี๋ยวอุปกรณ์อุปกรณ์ เดี๋ยวก่อน ใจเย็นใจเย็น ขอวางอุปกรณ์ก่อนนะ เอาอุปกรณ์มาด้วยครับ เผื่อรถมีปัญหานะครับผม อ้าว กูจะกดออกทำไม นั่งรถก่อน นั่งรถก่อน อ่ะ ปิดประตู จากนั้นก็สตาร์ทเครื่อง เอ้ย เดี๋ยวก่อน สตาร์ทไม่ได้ต้องใส่ เกียร์ เอ็น ก่อน ถังเดียวเราก็ส่งเพื่อเลเวลที่มันจะได้ up ขึ้นนะ ถังเดียวเราก็ส่งได้ โอเค เบรก แล้วก็ออก ไปไปเอาถังมา ส่งน้ำถังเดียวครับพี่ อ่า ส่งครับ หนึ่งถัง <laughs> เหมือนจะเริ่มหิวน้ำแล้วว่ะ เดี๋ยวซื้อของกินแป๊บนึง เอา อันนี้มันหนึ่ง ไส้กรอกมันหนึ่ง อ่า เดี๋ยวกิน กิน กินข้าวแป๊บ กินข้าวแป๊บ กิน กินไส้กรอกก่อนนะ กินไส้กรอกแล้วก็น้ำขวดหนึ่ง อ่ะ กินน้ำ กินน้ำ อ่า กินน้ำให้เรียบร้อย เดี๋ยวไปรับงานต่อนะครับ อ่ะ นั่งลงครับ ปิดประตู มารับงานต่อ มารับงานต่อ ดูสิว่าเราจะได้งานใหม่หรือยัง ตอนนี้เพิ่งจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองอะ จะไป gas station เลยก็ไม่ได้ ผมว่าเรามาทำให้มันเป็นเลเวล เลเวลสองดีกว่า ตอนนี้เรายังเลเวลหนึ่งอยู่นะ อ่ะ ตอนนี้ สามถังแล้วทุกคน วันนี้ออเดอร์สามถังครับ เออ ให้มันอย่างนี้หน่อยดิ มันอย่างนี้ถึงจะคุ้มนะ เอาไปแบบสามถังไปเลย เออ นี่ ไปครับผม เอาให้ส่งถังเดียวนี่มันไม่คุ้มค่าน้ำมันผมหรอก เข้าใจ เอ้า แล้วไปอยู่ในบุญนู้นเนอะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแล้วนะครับ ก็เราน่าจะเริ่มแบบว่า น่าจะเริ่มแบบว่าเออเขาเรียกไงง่วงนอนแล้ว เดี๋ยวผม ผมว่าผมทำงานต่อไปเรื่อยๆดีกว่าเอาให้ค่าค่าค่าง่วงนอนอ่ะมันเยอะกว่านี้สักหน่อย อ้าวเดี๋ยวก่อน ผมวางของไม่ดีว่ะ อย่างนี้มันจะร่วงได้ไหมเนี่ย โอเค เฮ้ย อย่าร่วงนะ ร่วงไม่ดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไงดี วางไงให้มันไม่ร่วงดีวะ โอเค ดัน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 เออดันลงมาดันลงมา อ่าอย่างนั้นแหละดีมาก ไปครับผม ไปส่งของกันต่อครับครั้งหนึ่งมันได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราก็น่าจะส่งประมาณ เอ่อห้าครั้งนะครับเลเวลมันถึงจะอัพตอนนี้ตอนนี้กำลังไปครั้งครั้งที่สามแล้ว เลเวลก็น่าจะเป็นหกสิบ คิดว่างั้นนะเพราะว่ามันดูแล้วดูแล้วมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนถังนะครับ มันอยู่ที่จำนวนเที่ยวนะครับผม เที่ยวหนึ่งมันได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองอะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องขับให้ได้ห้าครั้งนะครับผมแต่ว่าน้ำมันมันจะหมดก่อนแล้วเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเอาไปส่งรอบนี้แล้วก็ไปเติมน้ำมันดีกว่าเออ เดี๋ยวน้ำมันหมดกลางทางแล้วเรียบร้อยเลยนะครับ ไปครับยิงยาวไปโอ้โหทำไมรถมันอืดขนาดนี้วะเนี่ย สงสัยถังน้ำหนักนะครับผม วิ่งวิ่งไม่เกินสามสิบเลยอะ โอ้โห มาทุกแค่นี้เอง มาทุกแค่นี้โอ้โห รู้สึกว่า รถเรานี่อืดเลยนะครับผม โอเค เบรก เอียด อ่ะออกครับ ไปสามถังครับผม แม่ร้านนี้ก็ขายน้ำได้ดีเหลือเกิน นะฮะ แป๊บๆเดียวหมดอีกแล้ว อ่ะโอเค สามถังได้ตังค์เท่าไหร่นะ รู้สึกว่าจะได้เท่าไหร่นะเหมือนจะ แปดสิบป่ะใช่ไหม อ่ะตอนนี้เรามีเงินอยู่สองร้อยสิบหกบาทแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันดีกว่า เดี๋ยวอันดับแรกเลยผมจะเปิดไฟยังไง อ่าเปิดไฟแล้วนะครับ อันนี้ Open Hood ไม่ใช่ อ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกัน ผมเล่นเกมนี้ก็ผมก็ยังไม่เคยเติมน้ำมันเลยสักครั้งนะครับผม เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันดีกว่านะครับ ดูจากแผนที่แล้วเนี่ยอ่า เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ขวาขวาซ้ายไป ยาวไปน้ำมันจะหมดแล้วอะ เลเวลยังไม่อัพเลย <laughs> เกมนี้สงสัยต้องเล่นยาวๆครับ น่าจะกินเวลาค่อนข้างนานนะครับผม ไปยาวไป ยังเลเวลแรกๆอยู่นะตังค์ยังไม่เยอะนะครับเดี๋ยวรอผมเป็นสุลต่านก่อน เดี๋ยว level up ไปเยอะแล้วผมว่าคิดว่ามันน่าจะได้ ค่าขนส่งน่าจะเยอะอยู่นะครับ ไปฮะยิงยาวครับตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มนะครับผม สามทุ่มแต่ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่เนาะเออในเกมสามทุ่มนะ อ่ะผมใส่เกียร์สามใส่เกียร์สี่บ้างอะ เนี่ยเกียร์สี่มันอืดอะทุกคน ผมเลยผมเลยคิดว่าเกียร์สามน่าจะดีกว่านะครับ แล้วรอบเครื่องมันแบบว่า อย่างนี้ด้วย รอบเครื่องมันจัด แล้วมันดูแบบว่า เออ มันน่าจะมีแรงดี เวลาขึ้นนงขึ้นเนินอะไรเงี้ยนะ ไปยาวไป ไปครับผม ไอ้ตรงนี้เป็นทางดินฮะ ทางดิน ทางดิน อ้าว ไปครับผม gas station จะอยู่ตรงนี้ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว โอเค ไปครับ รถอืด รถอืด ใส่เกียร์สอง อ่ะ นั้นเลี้ยวซ้าย เฮ้ย ผมเปิดไฟแล้วจริงปะเนี่ย ทำไมดูเหมือนไม่ได้เปิดเลยวะ เหมือนไม่มีไฟส่องเลยเนาะ โอเค โอเคครับผม เบรก อ่ะ ต้อง ต้องไอ้ดับรถก่อนเปล่าวะ เดี๋ยวเปิดถังน้ำมันก่อน อ่า gas station เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เขาต้อง เขาต้องเอาหัวจ่าย เอาหัวจ่ายใส่ก่อน แล้วก็ไปคิดตังค์ อันนี้จำนวนลิตรใช่ไหม แล้วก็เติมให้มันเต็มไปเลยนะครับ ดูซิกี่ลิตร โอ้โห ค่าน้ำมันร้อยแปด อ่ะ เอาให้เต็มถังไปเลยนะครับ อ่า แล้วก็เก็บหัวจ่าย ปิดฝาถัง เอ้าโห ทำงานตั้งนาน เติมน้ำมันหมดเลย <laughs> เฮ้ย รถผมไม่เห็นมันมีไฟเลย อ๋อ นี่คือมีไฟแล้วเหรอ นี่ อันนี้คือเปิดแล้วใช่ไหม ดูเหมือนไม่ได้เปิดเลยเนาะ ตอนนี้เหมือนจะง่วงแล้วอะทุกคน ไปนอนก่อนได้ไหม กลับบ้านไปนอน บ้านเราอยู่ไหน โคตรไกล ไม่ใช่ไกลธรรมดานะ โคตรไกล ไปทำงานอีกสักงานนึงไป แล้วเดี๋ยวค่อยไปนอน ไปครับ ยิงยาวไป เอาล่ะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ส่งของเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วนะ ก็คือถ้าส่งเที่ยวนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เลเวลผมก็จะเป็นเลเวลสองนะครับ แต่ว่าค่าความง่วงนอนเนี่ย ตอนนี้คือมันเริ่มเยอะแล้ว ผมว่าเดี๋ยวเรากลับบ้านไปนอนกันดีกว่านะครับ หลังจากส่งของตรงนี้เสร็จนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราส่งของก่อน มีน้ำสามถังนะ ได้ ได้ค่าส่งประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อ่า level up พอดีนะ ถ้าเกิดว่าเราส่งของอันนี้เสร็จนะครับ คิดดูอะ ส่งของยันเช้าอะทุกคน ตอนนี้ตีห้าแล้ว <laughs> ทำงานหามรุ่งหามค่ำนะครับ นี่ next level แล้วเห็นไหม Congratulations you have อะไรเนี่ย next level แล้วนะครับ เราซื้อของกินแป๊บนึง เอาเป็นน้ำเปล่ากับ อ่า ไส้กรอกเหมือนเดิม อ่า เดี๋ยวกินก่อน กินก่อน กินไส้กรอก กินไส้กรอก เริ่มหิวแล้ว เริ่มหิวแล้ว ทำงานมาเหนื่อยๆครับ เริ่มหิวแล้ว อ่ะ กินน้ำซะให้เรียบร้อย ไป เดี๋ยวเรากลับบ้านไปนอนดีกว่านะครับ กลับมาบ้านมานอนดีกว่า นอนหลับ นอนหลับดีกว่านะครับ เนื่องจากเราง่วงมากเลย อ่ะ นอน นอนตอนหกโมงเช้านะครับผม ดูที่จะไปตื่นอีกทีตอนไหน ตื่นอีกทีบ่ายสาม เอ้ย ไม่ใช่บ่ายสามดิบ่ายโมงครึ่งนะครับผม เฟี้ยวฟ้าวอยู่ เฟี้ยวฟ้าวอยู่ <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปรับงานกันต่อนะครับ เฮ้ย ประแจ ประแจผมหาย ประแจ ประแจหายไปไหนอะ อ๋อ สงสัยเป็นเพราะว่าผมวาร์ปกลับบ้านมั้ง ประแจก็เลยหายนะครับ ผมกดวาร์ปกลับบ้านอะ วาร์ปรถกลับบ้าน แล้วก็คนก็มาด้วย แต่ว่าประแจไม่มานะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปเก็บประแจกันด้วยนะครับ หลังจากที่เราไปรับงานแล้วเนี่ย ไป สตาร์ทรถ เอาละครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงที่รับงานของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจอดรถดีๆก่อน อ่า จอดรถดีๆ จอดรถดีๆ โอเค เบรกครับ ไหนดูซิว่าเราจะรับงานเลเวลสองได้เลยไหมนะ เพราะว่าเลเวลเราอัพ อัพมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเลือกเป็น gas station อ่า ส่งของสองชิ้นนะครับผม เสียค่า เอ่อ เสียค่างานแปดบาท แล้วก็ได้ของ อ่า ค่าส่งหนึ่งร้อย ไป ได้ค่าส่งหนึ่งร้อย ส่งอะไรวะเนี่ย อ่า ส่งกล่องนะครับผม เป็นกล่องอาหารว่ะทุกคน ส่งที่ gas station ไปครับ พร้อมลุย พร้อมลุย เอา หยิบกล่องไม่ได้อีก เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่ผมจะมีเงินเป็นพันวะเนี่ย แล้วผมจะเปลี่ยนสีรถยังไงอะ <laughs> เพราะว่าค่าเปลี่ยนสีรถเท่าที่จำได้นั่นมันเป็นพันเลยนะใช่ไหม เออ แล้วดูเงินที่ผมได้จากการส่งของดิ หลักร้อยอะ <laughs> ผมต้องทำงานกี่ชาติวะเนี่ย โอ้โห ดูท่าต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำหลายๆวันกว่าจะได้ตังค์ไปทำสีรถนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปที่ gas station กันนะครับผม หรือว่าปั๊มน้ำมันนั่นเองนะ ปั๊มน้ำมันไปทางไหนวะเนี่ย อ่า อ่า เดี๋ยวก่อน เฮ้ย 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 เดี๋ยว กดดูแผนที่ คันเร่งค้าง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เบรก เบรก โอ้ย เกือบไปแล้ว ของยังอยู่เปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ไปดูของก่อน ของอยู่ครบไหม โอเค อยู่ครบ เฮ้ย <laughs> กดดูแผนที่ตอนขับรถนี่มันอันตรายเหลือเกินนะครับผม แนะนำว่าให้หยุดรถก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราวิ่งตามทางไปเรื่อยๆ จะไปสู่ gas station พอดีนะครับ อ่า วิ่งไปเลี้ยวซ้าย โอเคไป ไอ้เลี้ยวซ้ายว่างั้น วิ่งไปเลี้ยวขวา แล้วก็วิ่งตามทางถนนใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ ไปยิงยาวไป ตรงนี้เขาเอากรวยปิดไว้ไม่ให้เราไป ไม่รู้ว่าอนาคตเขาอาจจะทำอะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับ เออ ผมว่าเกมนี้มันเป็นช่วงเบต้าอยู่หรือเปล่า ผมไม่รู้เกมนี้มันมีนานมา เออ มีมานานหรือยังนะ แต่ว่า ดูเหมือนเขาจะน่าจะอัปเดตอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่นะ ในอนาคตเนี่ย เห็นตรงแผนที่นี้ไหม มันปิดอยู่ก็จริงนะครับ แต่มันมีอะไรอยู่ตรงเนี้ย เห็นปะ อาจจะมีงานอย่างอื่นให้เราทำในอนาคตก็ได้นะครับผม เออ ผมว่าเกมนี้เล่นไปเล่นมามันก็สนุกดีนะ เป็นเกมฟรีที่เล่นได้เพลินๆเลยครับผม แล้วก็ไม่ค่อยกินสเปคเท่าไหร่ด้วยนะครับ เพราะว่าภาพมันเป็นแบบอย่างเงี้ย แล้วให้อารมณ์เหมือน My Summer Car เลยนะครับผม ผมว่าใครที่ชอบแนว My Summer Car ผมว่าตอบโจทย์เลยครับสำหรับเกมนี้บนมือถือนะ ไป เดี๋ยวเราไปส่งกล่องกันนะครับ วันนี้ก็มาเล่นแบบว่าเป็นพนักงานส่งของให้ดูนะ เอ่อ ดูให้ดูว่า เออ มันมีงานอะไรให้เราส่งบ้างนะครับ สรุปคือมันก็ตามเลเวลเนาะ เงินก็น่าจะได้ตามเลเวลนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเจอแยกหน้าเลี้ยวขวานะครับ ไปไปยาวไปยาวไป โอ้แล้วของแต่งนี่จะราคากี่บาทวะเนี่ย หาเงินได้แค่หลักร้อยเองอะ <laughs> ไปไปไปยาวไป ทางเรียบๆใส่เกียร์สี่ก็ได้อะ บางทีก็เหมือนจะแรงนะ แต่บางทีก็เหมือนไม่แรงอะ ผมก็บอกไม่ถูกว่ะรถคันเนี้ย <laughs> เหมือนจะแรงนะ แต่บางทีขึ้นเนินหน่อย อืดเยอะนะครับ เออ ตามใจตามอารมณ์มันไม่ทันเลย โห แล้วมาส่งที่ปั๊มน้ำมันนี่คือบอกได้เลยว่าโคตรไกลครับผม ไม่ได้ไกลธรรมดานะ คือแบบเหมือนขับอ้อมแมปเลยฮะ ค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับผม ไปไปไป เงินก็ไม่ค่อยได้คุ้มเท่าไหร่ <laughs> ได้ได้ได้ร้อยเดียวใช่ไหม แต่แต่ไม่แน่ไม่แน่ เวลาเราส่งปลดล็อกไปเรื่อยๆ มันจะอันนี้ มันจะอาจอาจจะเพิ่มเงินให้เรามากขึ้นนะครับ หรือเปล่า <laughs> หรือว่าเน้นดูโฆษณาก็ไม่รู้นะเกมเนี้ย อาจจะต้องกดดูโฆษณาสักแปดสิบรอบ <laughs> อ่ะโอเคครับผม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ส่งส่งของส่งของ นี่เห็นปั๊มอยู่ข้างหน้าแล้ว โห บอกได้เลยว่าไกลมาก ไกลจัดๆนะครับ กว่าจะมาถึง กว่าจะส่งของได้แต่ละรอบเอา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 เกม เกมเหมือนจะบั๊กนะเมื่อกี้ โอเคจอด ลงจากรถครับ เอากล่องมาส่งครับ เอาอาหารมาส่งครับ เปิดประตูยังไง ต้องส่งตรงไหน เดี๋ยวก่อน มัน อ๋อ ที่ส่งมันอยู่ตรงนี้ครับผม ที่ส่งอยู่ตรงนี้ นึกว่าต้องเปิดประตูเข้าไป เอาละส่งของกัน เย้ complete อ่า เสร็จแล้วทุกคน อ่าเฟี้ยวฟ้าวไหม และนี่ก็คือเกม PickUp นะครับ เป็นเกมฟรีในมือถือนะฮะ Android มีแต่ Android นะ iOS ไม่มีนะครับผม เสียดาย อยากจะเล่นในมือถือเหมือนกัน จะได้แบบว่าถนัดหน่อย แต่จริงๆเล่นในคอมก็พอได้อยู่นะ ก็ดีอะนะครับผม ก็ถนัดอยู่ ลื่นๆเลยนะ ผมว่าไม่น่าจะกินสเปคมากนะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะสำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดมาเล่นกันนะ ก็สนุกดีนะครับ ออกแนวเหมือน My Super Car เลย ก็ประกอบรถซ่อมรถอารมณ์ประมาณนั้นนะ แต่ผมยังไม่ได้ไปดูของแต่งเลย ไม่รู้ว่าของแต่งมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูใน part หน้าแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมทำงานไปเรื่อยๆก่อน เก็บเงินให้ได้สักพันสองพัน เออ เผื่อจะได้ไปดูของตรงของแต่งนะครับ ว่ามันมีอะไรให้แต่งบ้างนะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมมาเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผม บ๊ายบาย ไปขับรถกลับบ้านกัน ได้เวลากลับบ้านละ ไปซิ่งกันสักหน่อยดิ ไป ยาวไป